เจ้าช่างเห่า Good morning ค่ะ เช้านี้ฝนตกปรอยๆนิดหน่อยนี่ ทางนี้มีร่มเตรียมตัวมาดี ทางนี้ไม่มีเอาผ้าคลุมเอาได้อยู่เนาะวันนี้เช้านี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปที่ร้านกาแฟ N E N
คือพอดีเห็นใน TikTok เห็นคนเขาไปแล้วรีวิวโอเคแล้วก็อ่านรีวิวใน Google ก็โอเคก็เลยลองไปดูเออแต่ว่าไวมันดี
อ๋อ
ใช่มันน่ารัก
มันดูมินิมอลดีเนาะ
อะไรอย่างนี้
แล้วเราก็จะมีแบบว่าคนที่3ด้วย เช้านี้เดี๋ยวพี่หยุยมาจอยทั้งวันเลย ต้องสนุกแน่ๆ เพราะพี่หยุยเขาแบบข้อมูลแน่น
ใช่เขาข้อมูลแน่นจะให้เขานั่งไหว้พระด้วย
เออใช่ พี่หยุยไหว้พระเป็นนะจ๊ะ ไม่เหมือนเราที่ไปแบบทุลักทุเลทัวร์ไปยืนเก้งๆกังๆเขย่าเขย่าแล้วก็ออกมางงดิ
งงไปงง ไหว้อะไรมั่วๆซั่ว
เดี๋ยววันนี้ล่ะมันต้องเจ๋งแน่นอนนะ เราไปเจอกันที่ร้านกาแฟดีกว่า ตัดภาพไปปุ๊บ อยากให้ทุกคนดูเนินที่เราต้องเดินเพื่อไปถึงร้านกาแฟ กลับไป ฉันจะเป็น คนที่หุ่นดีที่สุดในโลก cardio แน่นที่สุด
ที่โรงแรมเลย
เจอพี่หยุยแล้วครับ
สวัสดีครับ Good morning everybody.
Good morning ขึ้นอีกเนินหนึ่งเจอปุ๊บขึ้นอีกเนินหนึ่งเลย จากเนินที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ก็มีอีกอัน Very good สู้ นี่พี่ๆแข็งแรงมาก เดินคล่องมาก เฮ้ย ไม่ไกลอย่างที่คิด ร้านมันแอบอยู่ในเนิน นี่ร้านเอ็นนะคะ จะลึกลับไปไหนเนี่ย เข้าไปข้างในกันดีกว่า ขอบคุณครับ หอมเตะจมูกเลยอะพี่
English 普通话。
English.
English. Okay. Having inside or take away?
In here.
Inside
Yeah. So
Yeah.
ๆเออ
เขามีแมทให้เลือกเยอะมาก
Piccolo latte.
Piccolo latte. Piccolo latte is a small size. It's a one single shot. And your is a Ethiopia hot black coffee.
เอธิโอเปีย Hot Black Coffee สำหรับปื้มนะคะ คือเขาถามแบบละเอียดมากบอกว่า recommend อะไรเขาบอกว่าอยากได้กาแฟหรืออย่างอื่นก็บอกเอากาแฟ เอาเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว ก็เลยบอกเอาเปรี้ยว อยากได้เหมือนชาหรือว่าแบบมีความ floral ดอกไม้ก็เลยบอกว่าเอาเหมือนชา ก็ได้ตัวนี้มา ยังจะทำ quiz อะแบบตื่นเต้นจังเลยเขาจะเลือกอะไรมาให้เรานะ ภายในร้านนะคะ เป็นร้านเล็กๆเลย น่าจะนั่งได้แค่ ประมาณ 8 โต๊ะข้างในแล้วก็ข้างนอกเนี่ยได้อีกสัก2แต่2ไม่มีโต๊ะมันจะเป็นแบบเก้าอี้กลมๆเฉยๆ ร้านเขาน่ารักมากแล้วบริการดีมาก อย่างแรกที่เดินเข้ามาแล้วได้กลิ่นเลยคือกลิ่นแรงมากมันเป็นกลิ่นความแบบ เปรี้ยว floral ใดๆก็คือเหมือนส้มเหมือนยูสุอะไรเงี้ยเนี่ย อินดี้มาก สุดยอด เป็นเลมอนจริงๆด้วยทุกคน กลิ่นหอมๆที่เดินเข้ามาเมื่อกี้ แก้วแรกของเรา นี่ของพี่ปุยฝ้ายนะคะ เป็นพิโคโลบราซิล
อุ้ยสวยอ่ะ
นี่ เขามีโน้ตมาให้ มีรายละเอียดมาให้หมดเลย อินดี้มากทุกคน ของปื้มมาแล้ว เป็นกาแฟดำ กาแฟร้อนนะคะ จากเอธิโอเปีย ให้อ่านสรรพคุณนิดนึง มาอย่างละเอียดมาก มีแบบ altitude ใดๆ
เฮ้ยดูดีอ่ะ
มีรสชาติด้วย โอ้ยของพี่หยุยก็มาแล้ว ดูดิ
Okay, thank you very much.
เขาเอาที่รองจานมาให้ด้วย เลิศ นี่นะคะ ชึบ ปุ้งปิ้ง
อันนี้คือเช็ค
ดีนะ
ขอมากกว่านี้ได้ไหมคะ
คือ ไม่รู้จะรีวิวไงกินกาแฟไม่เป็นแต่ว่าอันนี้ก็คือออก nutty เลยนะคะ มีความเปรี้ยวใด
ชอบ nutty นะคะ สาย nutty ต้องถูกใจ
ๆชอบ nutty
น่ากินมาก
ชิมได้อ่ะ
ฝั่งนี้จะเป็นมัทฉะนะ นี้คนจนฉ่ำเรียบร้อย
มัทฉะลาเต้นะครับใส่ oat milk
สีดูดีมากเลยอ่ะ
เออ
แล้วมีขนมลับด้วย อันนี้ไม่ขอ
อุ้ยหอม
ไม่สั่งเด้อ
หอมใบเตยมาก
เฮ้ยสดมากเลยมันนัวมากเลยอ่ะ
โอ้ เทียบกับสตาร์บัคได้ไหมคะ
มันคนละแบบกันไม่เทียบกันดีกว่าแต่ว่าอันนี้ดีครับ
นี่มัทฉะสดๆจริงๆ
อื ม I love ครับ
ส่วนอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆ
ส่วนอย่างที่ว่าเขาว่าคือ
หวานติดลิ้น
อ่า
แล้วก็ไม่มี floral มันจะเป็นมันเปรี้ยวเลยนะ มีความหวานติดลิ้นเป็น after taste แล้วก็โน้ตจะอยู่ที่ประมาณชา
อืม
เอิร์ลเกรย์ เหมือนเป็นผลไม้ที่เอาไปสับๆกับชา แต่ว่ามันคือกาแฟ อะไรประมาณนี้
อ่า
อบอุ่นหัวใจแล้วก็สดชื่นมาก ชอบอันนี้ เดี๋ยวจะถ่ายไอตัวการ์ดกลับไป
อยากชิมขนมไหมชิมได้นะ
ให้พี่ชิมนั่นแหละ
อ๋อชิมแล้ว
นี่ อันนี้เป็นยังไงบ้าง ขนมลับที่แบบถ้าไม่ขอไม่ได้กิน
ก็ หอมใบเตยค่ะแล้วก็หวานหน่อย
มันเป็นรสใบเตยใช่ไหม
อืม แต่ว่ามันก็จะฝืดคอนิดนึงถ้ากินกับกาแฟก็คือดี
กลับมาแล้วครับ ร้านเดินร้านดัง กลับมาซื้อ egg tart ไปฝากคุณพ่อคุณแม่ วันนี้มีแถวนิดหน่อย แต่คิวก็ run ไวอยู่ แนะนำมาแต่เช้าเลยนะ เพราะว่าเขาจัดที่รอคิวไว้ยาวมาก ก็เลยคิดว่าช่วง peak ๆเนี่ย น่าจะแบบคนยาวออกไปนอกประตูม้วนอีกสักหนึ่งตลบ น่ากินอะ ถึงแล้ว อันนี้เรานั่งแท็กซี่มานะคะ ตอนนี้อยู่กันที่ Repulse Bay ลงบันได เฮ้ย ลงเนินอีกแล้ว วันนี้เนินเยอะมาก เราจะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมกัน พี่ๆบอกว่าที่นี่ขอได้หลายเรื่องเลย ความรักก็ได้ ความสำเร็จก็ดี มีหมด ครบจบ คนไทยเยอะมาก เป็นวัดดังอีกแล้ว วัดสวยมากเลย สีสันสดใสด้วยอ่ะ นี่ทุกคนกำลัง เดินเข้าประตูกัน ว้าว ชุบ วัดเนี้ยค่อนข้างไกลจากตัวเซ็นทรัล เขาจะอยู่ติด ทะเลเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีมาที่ง่ายที่สุดน่าจะเป็น Uber ค่ะ เรียกรถไม่ว่าจะเป็น DiDi Uber หรือว่านั่งแท็กซี่มาจะสะดวกที่สุดนะ เพราะว่ามันค่อนข้างชัน อย่าขับรถมาเองทางมันคดเคี้ยวมาก อันตราย ตอนนี้เรามาถึงแล้ว องค์เจ้าแม่ ว้าว ได้ข่าวว่า เขาเพิ่งซ่อมเสร็จ สวยงามมากเลย เรามาหน้าร้อนนะคะ มันก็เลยแดดแรงมาก สวยงามมากเลยอะ บริเวณ หน้าเจ้าแม่กวนอิมเลยนะคะ จะมีภาษาไทยด้วย ใครที่กลัวว่าจะ ทำไม่เป็นหรืออะไรไม่ต้องกลัว เขามีบทสวดให้เป็นภาษาไทยเลย บริเวณโดยรอบวัดนะคะ ก็จะมี รูปปั้น พระพุทธเจ้าเต็มไปหมดเลย ไม่ใช่รูปปั้น ขอโทษ รูปปั้นเทพเจ้า เต็มไปหมดเลย แล้วก็จะเป็นงานโมเสก เดี๋ยวขอซูมให้ดูใกล้ๆนิดนึง สวยงามมากเลยค่ะ เราสามารถซื้อเครื่องไหว้ได้จากเคาน์เตอร์นะ นี้เจ้าแม่ทับทิมค่ะ มีบทสวดให้ด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ย มีบทสรรเสริญ ไม่ต้องกลัวเลยเนื่องจากว่าที่เนี่ยคนไทยมาค่อนข้างเยอะเขาก็เลยมีขอโทษโพกหัวไว้เขาก็เลยมีบทสวดเป็นภาษาไทยไว้ให้ด้วย ประวัติของ Repulse Bay เล็กน้อยค่ะ ต้องซูมให้ อีกบริเวณหนึ่งที่สวยมากๆเลยจะเป็นสะพาน แล้วก็เหมือนเป็นจุดชมวิวนะ ร่มรื่นมากๆ อันนี้เราก็จะเดินข้ามสะพานไปชมวิวกันสักหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยใช่
ไปตรงนู้น
เขาบอกว่าเป็นผู้เฒ่านะจากดวงจันทร์มาดลบันดาลแล้วก็ช่วยเหลือเรื่องความรักค่ะ ใครขอเรื่องความรักนี่ คนไทยเรียกว่าเทพเจ้าด้ายแดง เขาก็จะมีด้ายผูกดวงกันแบบนี้ น่ารักมากเลย The Statue of Three Celestial Rams อ๋อ มั่งคั่งร่ำรวยนะอันนี้ของชาวฮ่องกง จะเป็นแกะ3ตัว The Fish of Prosperity ปลาแห่งความมั่งคั่งโชคดีค่ะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเห็นคนโยนกันเราก็ต้องรู้ด้วยว่าถ้าเราโยนเหรียญเข้าไปในปากปลาได้เนี่ยแสดงว่าเราโชคดีมากเลย มันเป็นความมั่งคั่งก็คือโยนให้เข้าแต่ว่าเล็กเหลือเกินเดี๋ยวเราจะไปลองโยนดูบ้างเนาะ แล้วก็มีอีกองค์หนึ่ง อันนี้จะเป็น อ๋อ ไว้ทางขวานิดนึงมีมังกรค่ะ นี่ไม่มีภาษาอังกฤษปื้มเลย แนะนำให้ไม่ได้นะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ้าแม่ค่ะ เป็นเทพเจ้าขี่ไก่บินมาเลย สวยมากแล้วตรงนี้วิวดีสุดๆไปเลยนะ ถ้าเรามองไป โอ้โห งดงามเหลือเกิน แล้วก็สุดท้ายแล้วเราสามารถไปพักผ่อนที่ศาลาได้ค่ะ ยังไม่หมด อีกนิดนึง Life Saving Lamp of Mercy Ship อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่า Lighthouse น่ะ ที่ป้อมปราการที่แบบฉายไฟไม่ให้เรือชนโขดหิน โอ้โอ้ กลับมา เข้าไปแล้ว ครับ สวยงามมากเลยค่ะ วิวก็สวย สุดท้ายนี้เนี่ยสำหรับใครที่อยากมาฮ่องกงมาไหว้พระปื้มมองว่าไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก ทุกอย่างอยู่ที่ใจหมดเลย ถ้าพิธีเรามันไม่เป๊ะ แต่ว่า เราตั้งใจทำตั้งใจขอแล้วอะ ยังไงมันก็ดีเนาะ หลังจากที่ไหว้เทพเจ้าเพื่อเป็นสิริมงคลเสร็จแล้วนั้น เราก็จะไปหาอะไรกินกันแล้วค่ะ ร้านอาหารแถวนี้เนี่ยมันจะเป็นแนว western นิดนึง แนวตะวันตก เนาะ แล้วถ้าเดินมาอีกแค่นิดเดียวถัดจากวัดเนี่ยอยู่ที่ The Pulse เลย มีร้านอาหารเยอะอยู่ เป็นร้านอาหารริมทะเลเลยนะเนี่ยนั่งเดี๋ยวเราเลือกหนึ่งร้านเราจะมาเฉลยว่าเราเลือกที่ไหน และนี่คือร้านที่เราเลือก โอ้ ให้ดูเมนูแบบรวดเร็ว เป็นร้านพาสต้าที่แบบ น่ากินมากเลยอะ แล้วอยู่ติดทะเลเลยนะคะ นี่แบบนี้ช่วย <laughs> ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็น แต่ว่ามีเจลาโต้ด้วยส่องเจลาโต้นิดนึง เราสั่ง ซีฟู้ดพาสต้าไป แล้วก็ทูน่าทาทานี่เป็น special ของเขาเลยนะ king crab ด้วยใช่ไหมคะ นั่นแหละ เขาบอกว่าอันเนี้ยคือแบบดังมาก แล้วเขาจะเอาใส่เมนู soon แล้วก็ยังจะมี ซีซ่าสลัด โหรอกินเลย หิวแล้ว มาแล้วแล้วเราก็ซัดไปแล้วด้วย นี่คือสลัดเขาอร่อยมาก หวานกรุบนัว แล้วทุกชิ้นมันมีซอสเคลือบ มันมีชีสเคลือบซอสอีกทีหนึ่งโคตรดีกินกับอะโวคาโดคือนัวมาก อันนี้เพิ่งมาเลยครับ อันนี้จะเป็นทูน่าทาทา โอ้โหแค่เห็นก็รู้แล้วว่าอร่อย ชิมก่อนนะ โคตรดี นัวมาก จะบ้า Main course นะคะ มาแล้วน้ำลายไหลแล้วเนี่ย Fish and chips มามันแบบกรอบ กรอบมากเลย เฟรนช์ฟรายเป็นไงคะ
อร่อยอะค่ะกรอบแล้วก็ไม่เค็มเกิน
เออ มันมีรสชาติด้วยเนาะ
อร่อย
จริงกินเปล่าๆก็คืออร่อยเลย
เออกินเปล่าๆก็อร่อย จิ้มซอสก็แบบอร่อย โอ้ยสุดยอด ไม่คิดว่าจะมาแบบอินกับอาหารตะวันตกในฮ่องกงนี่แหละ ดีมาก ไฮไลท์ของเราทุกคน อันนี้คือ King Crab Linguine โอ้โห น่ากินมาก นี่พี่หยุยนะคะกำลังถ่ายรูปเลย โคตรน่ากิน เนี่ย Fish and Chips มาถึงแล้ว ยังไม่ทันชิมแต่รู้แล้วต้องอร่อย กรอบนอกนุ่มใน แต่นี้ช่วงหางเขาจะไม่กรอบเท่าแบบ ช่วงตัวมัน แต่ปื้มชอบกิน พอ main course มาแล้วก็ลงรัวๆเลย อันนี้น่ากินมาก โอ้ อันนี้คือซีฟู้ด อันนี้ปื้มเล็งไว้ตั้งแต่ต้นคือเห็นแล้วแบบ โอ้โหฉันอยากได้ ส่วนอันนี้มันไม่อยู่ในเมนูนะคุณ ก็เลยได้มาอีกก็คือแบบแต่ละอันฟินมาก ทะเลอยู่แค่นี้ค่ะ สดสุดๆไปเลย แล้วล่าสุดเขาเอาเจ้านี่มาให้ เขาบอกว่าเป็น แบบ malt vinegar เอาไว้ให้กินกับปลาทอด ชวิ่งแต่เรากินไปแล้ว เดี๋ยวลองใหม่ กินสปาเกตตี้ซีฟู้ด คิดว่าแบบอร่อยถึงเครื่อง รสชาติจะเหมือน ซุปซีฟู้ดอะขอ
น่าจะมีไม้
งสเปนแต่
จิ้มให้แบบ
พอได้มากิน king crab ตะกี้อ่านโพย king crab อะคือ
Can you help
เส้นเขาอะ มันมีรสชาติของปูอลาสก้าอยู่ข้างในจะบ้า ทุกคำมีปู ดีมากเลยแล้วมันมีแบบเนื้อปูอยู่ในเส้น แล้วเส้นมันแบบกำลังดีหนึบๆโอ้ฟินมาก อันนี้อร่อยจริงๆ คือมันอร่อยทั้งคู่ แต่ถ้าต้องเลือกปูแน่นอนค่ะ คุ้ม จานเนี้ย 238 ฮ่องกงดอลลาร์ ถามว่าแพงไหมแพง อร่อยไหม อร่อย ควรลองไหมควร จบการรีวิวขอบคุณค่ะ อันนี้ดีจริงๆ อยากให้ลอง ร้านนี้คือบริการดีมากตะกี้มันมีขาปูอันใหญ่ๆใช่ไหม แล้วนี่ บอกว่าพี่หยุยบอกว่าช่วยไปทำไปแกะออกมาหน่อยได้ไหม
เสิร์ฟให้หน่อยได้ไหม
เขาแกะออกมาให้
ก็ได้มาคือร้านนี้น่ารักมาก
แกะมาให้แบบพร้อมกินเลยอ่ะ สุดยอด สวัสดีอีกครั้งตอนนี้เราอยู่ณ Causeway Bay ค่ะ เก็บตกสุดท้ายก่อนที่ จะต้องไปสนามบินอ่ะ ฝนตกอีกแล้ว
แล้ว
นะตะกี้แดดแรงมากตอนนี้ฝนตกอีกแล้ว ก็จะ feel ประมาณนี้เลย เรากำลังมุ่งหน้าไป ที่ร้าน Brandy Melville
ขออนุญาตเข้าไปส่องๆนิดนึงนะคะ
อ๋อ อยู่นี่เอง Melville อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวปื้มจะเข้าซาซ่าสักหน่อย ฮิฮิฮิเดี๋ยวมาหานะครับ สรุปแล้วซาซ่าไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นเราจะมุ่งหน้าไปอีกจุดหมายสำคัญก็คือ #B อันเนี้ยเป็นหนึ่งในร้านทาร์ตไข่ที่พี่ปุยฝ้ายบอกว่าแบบ ต้องลอง มีคนกระซิบมาว่าเฮ้ยมันจะเข้าไทยแต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราจะมาชิมกันก่อน ที่มันจะ mass ไปกว่านี้ เอาละเราก็เดินไปได้สักพักหนึ่ง ชึบ เพิ่มคิดว่าเราเลี้ยวขวาตรงเนี้ยเราจะได้เห็นร้านเลย ก่อนไปถึงร้านทาร์ตไข่อยากจะมาแชร์ life hack อีกอันในฮ่องกง คือน้ำมันแพงแต่คุณสามารถเอาขวดเปล่า ขวดน้ำที่กินหมดแล้วเนี่ยไปให้แบบ Starbucks หรือว่าร้านกาแฟเขาช่วยเติมน้ำให้ได้นะประหยัดไปได้เยอะเลย ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว นี่ วันนี้เรามาโซโล่นะครับ ชวบ พี่ๆออกไปทำภารกิจซื้อของฝากที่บ้าน เราก็เลยฉายเดี่ยว เว้ยอะไรอ่ะ น่ากินจังเลย ภายในร้านเขาหอมมาก โอ้แต่ตัวดังเขาอยู่นี่ โอ้ กินอันไหนดีล่ะ ช้อยเยอะเกินละ special ช่วงนี้นะงับเตง ตอนนี้พอสอกำลังซื้ออยู่ เราเลยออกมาเดินเล่น เฮ้ยถุงน่ารักจังเลย ได้อะไรมา
ซื้อทาร์ตไข่กับ white peach tart มาแล้วก็
ของไหว
เพิ่งเดินไปเห็นอันนี้เลยอยากซื้อ ของที่ได้
อันนี้นะคะพอสอ บอกว่าเป็นร้านทาร์ตไข่ที่ชอบที่สุดในฮ่องกง นี่
ค่ะ
จัดมา
หาก่อนค่ะโอเค
พึบ จะบอกว่าทาร์ตไข่มันมีหลายแบบไงมันมีแบบที่ปื้มชอบคือแบบหนึบๆคือมันกรอบใช่แต่ว่าตรงฐานมันจะหนึบเราเน้นแป้งไส้ไม่ต้องเยอะอันเนี้ยน่าจะแบบเน้นความกรอบไปเลย ของตัวทาร์ตซึ่งปื้มไม่น่าจะอินเท่าไหร่ก็เลยจะของงับคำหนึ่ง แต่ว่าพี่เขาชอบมากเขาชอบแนวนี้อ่ะแล้วเดี๋ยว ให้พี่เขารีวิวให้ดีกว่า กัน
มันกรอบ
ดังใจปรารถนาไหม ยังอร่อยกว่า Bakehouse อยู่หรือเปล่า
อร่อยนะ
อันนี้แปลว่าอร่อยมากนะคะถ้าบอกอร่อยนะแล้วกัดซ้ำนี่แปลว่าอร่อยมาก ขอดูข้างในหน่อยนะคะ
เอาจริงมันก็คล้ายๆกันแต่ว่าอันเนี้ยคือข้างล่างมันจะมีแบบ เหมือนเป็นคาราเมลอยู่ข้างล่างอ่ะ
อ๋อเอาสายหวานสายชอบคาราเมลต้องชิมละ
เลย กัดให้โดนคาราเมลอืม
โอ้โหคาราเมลอ่ะ นัว
อืม คือมันจะมีแบบกลิ่นคาราเมลไม่ไหม้ในเรื่องหอมๆก็จะคนละ feel กับ Bakehouse แต่ว่าจริงๆเนื้อตรงนี้ก็เป็นคัสตาร์ดคล้ายๆกัน
เออใช่
มันหอมคาราเมล
ปกติไม่ชอบคาราเมลแต่อันนี้ดีนะ คือมันหวานกว่าปกติ แต่ไม่หวานจนเกินไป เพราะหลายครั้งถ้าเกิดเขาใส่คาราเมลลงไปในของหวานนะคือแบบ ตัดขา อันนี้ได้เลยไม่ใช่ได้อยู่ด้วย ดี
กินอีกไหมคะเอาอีกคำไหมคะ
ไม่เอาแล้วค่ะ แต่คิดว่าถ้าเกิดจะซื้ออะไรที่แบบอันเล็กๆแล้วกินได้หลายชิ้น หรือแบ่งกินไม่อยากเลอะ อีกเจ้าหนึ่งถ้าอยากได้แบบเอ้ยทาร์ตไข่เว้ย กินหวานๆสะใจมันต้องร้านนี้ #B
แล้วมันก็จะกรอบ
ปึ๊บ เออใส่กรอบต้องชอบแน่ๆ ถ้าใส่นุ่มใส่หนึบไปอีกร้านหนึ่งครับ อ่ะ เราจะขอ ranking สักนิดหนึ่งทริปนี้เรากินทาร์ตไข่ไปทั้งหมด 3-4 ร้าน
ๆใช่4 ล้านแต่ว่ามัน
4 ร้านเลยเหรอ เยอะ
ไม่ใช่ทาร์ตไข่ทุกอันมันทาร์ตไข่จริงๆมีแค่สองอันคือ #B กับ Bakehouse เพราะว่าอีกอันหนึ่งที่พี่กินมันเป็นแบบมันเป็นทาร์ตมัทฉะ
เออ
มันไม่ได้ทาร์ตไข่แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น flan วานิลา flan
อ่า ก็คือเราไปกินมาทั้งหมด 4 ร้านจะบอกว่าทาร์ตไข่ในดวงใจปื้มอะ Bakehouse เพราะว่ามันหนึบฉันชอบหนึบ แต่ใครใส่กรอบ
อันนี้ค่ะสายกรอบสายคาราเมล ต้อง #B ค่ะ
ค่ะสองทาร์ตไข่นี้แยกกันไป แล้วก็จะมี Special Mention ไปที่ Rosewood อันนั้นชื่ออะไร
โรสวูดเป็นคัสตาร์ด flan เป็นรสเผือกกับรสวานิลา
โคตรดี ส่วนตัวชอบคาราเมล
ดี
เอ้ยไม่ใช่คาราเมล คัสตาร์ดคือดีมาก
จริง
แต่แพงมากชิ้นละ 400 นะคะ
หอมแพงมาก ใช่แต่แนะนำว่าถ้าซื้อควรกินให้หมดเลยจะดีกว่าเพราะว่าหิ้วกลับบ้านแล้วมันไม่รอดนะคะมันจะนิ่มไปหมดเลย
จริง ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยเป็น
มัทฉะโมจิทาร์ตที่พี่กินไป
เออ ใช่ใช่
อร่อยเข้มข้น
แต่กินแล้วจุก
กรอบ จุกมากมีโมจิอยู่ข้างในแต่คืออร่อยจริงถ้าใครสายมัทฉะต้องโดน
สี่ร้านนี้ใคร ใจปรารถนาชอบแบบไหน ไปลุยได้เลยเรารีวิวให้ละ <laughs> ขอบคุณมากครับจริง แล้วเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของทริปนี้นะ เราลากกระเป๋ามาแล้ว มาจนถึง bus stop ซึ่งเราจะ take bus A11 เป็น Airport Bus อ่ะ รถมาพอดีตะกี้เช็คราคาอยู่ว่าราคาเท่าไหร่ยังไม่รู้ แต่เดี๋ยว เราจะได้รู้กันเร็วๆนี้ครับ ค่าบัสนะคะ 41.9 เหรียญ ก็คือถ้าเกิดใครมีเงินสด 42 ต้องเอามาพอดีไม่ทอน ต้องมีเงินสดแบบพอดีเท่านั้น แล้วก็ ทุกอย่างต้องแบกเอง มันจะไม่สบายเหมือนกับ รถแท็กซี่หรืออะไร แล้วก็คนขับ aggressive มาก เน้นตะคอกไม่เน้นคุยนะ <laughs> แต่ใครจะขึ้นก็เร็วๆหน่อย ถ้าเกิดบัตรใช้ไม่ได้เขาจะตะโกนใส่ บัตร Alipay ใช้ไม่ได้ ใครจะใช้ True Money ใช้ไม่ได้ ให้เอาเงินสดหรือเป็นบัตรเครดิตมาเท่านั้น ขอบคุณค่ะ
คือเหมือนถ้าใช้บัตรเครดิตจ่ายของตัวเองเสร็จแล้วเราจะจ่ายให้เพื่อนอีกรอบเขาไม่ให้คือมันจ่ายไม่ได้มันต้องใช้ต้องเปลี่ยนบัตรคือบัตรใช้ได้แค่ทีเดียว
แรงมาก
งงงงโดน
ตะกี้คือคว้านบัตรกันออกมาแบบ ใบไหนใช้ได้บ้าง
โดนตะคอกมาแล้วจ้า
โดนตะคอกลั่นรถเลย แต่โดนทุกคนนะ ไอ้คนก่อนหน้าก็โดน เราก็โดน ก็เลย อาจจะเป็นแบบเรื่องปกติคนที่นี่ต้องแบบตะโกนคุยกัน ตกใจนิดนึง ลงบัสแล้วครับ ตอนนี้กำลังแบบส่งกระเป๋าสู่ Oblivion bye bye กำลังเดินไป gate แล้วก็เจอน้องคนนี้มายืนโบกมือทักทายอยู่ เอ็นดู มาสคอตของที่นี่ชัวร์ หลังจากที่ไปช็อปมาก็เป็นภาระให้พี่ชาย <laughs> คืออันนี้ของปื้มหมดเลย แต่ว่าตัวเองนั้นพลุงพลังเกินเขาก็เลย ช่วยถือ ขอโทษ ขอบคุณทุกคนมากเลยจริงๆ พลุงพลังมูเมนต์กำลังมุ่งหน้าไป gate 60 ค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งพักกันในเราดีกว่า แล้วก็ทริปนี้ขอสรุปเลยละกันเป็นทริปที่สนุกมากม่วนจอย เหนื่อยมากยมมากใช้ชีวิตคุ้มดี ได้กินทาร์ตไข่ 4 เจ้า ได้ไปบาร์ สุดปังบาร์จีนที่ร้องแต่เพลงจีนแบบชิล ฉันมีเพลงใหม่ใน playlist ฉ่ำเลย แล้วก็ตอนนี้ถึงสนามบินแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางด้วยกันนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย